มาพี่น้องมา บุญบั้งไฟบ้านบ่อน้อยมาแล้วนะ
สอง หนึ่ง ไปแล้วครับ ขอให้ท่านโชคดีครับผม ไปครับผม ไปแล้วครับ โอ้ย อีกแล้วครับ แรงบันดาลใจหนึ่งครับ ขึ้นไปแล้วครับ
โอ้ย
คุ้มเซิงวิทยาคมจ้ะ
คุ้มเซิงแต่ จ้ะ โอ้ คุ้มเซิง
คุ้มเซิงวิทยาคม
เซิงได้หรือยัง
นักเรียนพกนมเด้อมื้อนี้ อันนี้ขวดนมเด้อ
อ่ะ
มาเที่ยวบั้งไฟบ้านเฮาปีนี้ก็ขึ้นดีนะครับ บั้งไฟบ้านเฮาขึ้นดีแท้
บรรยากาศบุญบั้งไฟพี่น้อง มื้อนี้มื้อจุด มื้อจุด ชื่อบั้งไฟน่ะ อีแหลว อีแหลวลอดขี้ฟ้าว่าซั่นน่ะ หำหวาน
ผู้ใดสนใจ
บ่อน้อยแอร์ไลน์ น้องพอด อีคำหลวง เมียผมคนสวย แรมจันทร์แรมใจ ร่วมพลัง เทพบุตรบินสูง น้องภูผาหารสอง ลิงหย่มขอน เปิดเถอะ น้องบิ๊กบอสว่าซั่นนะ โอ้ ชื่อบั้งไฟแหม คัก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  13 บั้ง 13 บั้ง 13 บั้ง มีแค่ 13 บั้งแต่ บ่ฮอด 20 ตัวนี้ สิจุดยามใด คือว่าฮอด เขาให้จุดฮอดบ่ายโมง คือบ่ทันได้จุดอยู่
จุดเลยครับ เดี๋ยวกระบอกครับผม กระบอกต่อไปกำลังล้างฮูอยู่ครับ ล้างฮูอยู่ เพิ่นว่า โอ้ย เฮ็ดมาตั้ง 2 เดือน 3 เดือน มาจุดถิ่มแป๊บเดียวบ่ได้ เพิ่นว่าต้องได้ล้างฮูดีๆ แน่ เพิ่นว่าซั่น โอ้ย มื้อคืนบ่ล้างบ่ฮูนั่น มื้อคืนนี่
โอ้ย บั้งไฟ บั้งไฟอยู่พุ้น บั้งไฟอยู่พุ้น
โอ้ย กรรมการนี่ล้างสองเทื่อพุ้น มื้อคืน
ปาด
บ่ได้ล้างเลย มันคือกรรมการเลยว่าผู้โง่ไม่ล้างสองเทื่อพุ้นมื้อคืนนี่ บ่ได้ล้างยากได้
แก้มน้ำพี่น้อง บรรยากาศ นี่ไหม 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 เอามาฝากขวดหนึ่งได้ไหม กินบ่ กินอยู่บ่ เอ้ย กินหลายแล้ว ให้ทั้งพุ่นแน่ เอาแก้วมาใส่ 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 เอาแก้วมาแพงเอา แพง แพง แพงเอา เออ เอาแก้วมา เอาแก้วมา แหม เอาแก้วมาใส่แหม สาโทแหม เอาสาโท เอาแก้ว แก้วน้ำ
เอาใส่นี่ เอาสาโท
ข้าวก่ำ เอา ซิมก่อน ซิมก่อน หามันบ่แซ่บแหม
โอ้ย หามันบ่แซ่บ แต่บ่ให้ บ่ให้เต็ม หามันบ่แซ่บ เอาเข้ามา ซิม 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 หามันบ่แซ่บ
ซิมก่อน หามันบ่แซ่บ
มื้อนี้นักเรียนพก
เออ
นักเรียนพกนม
โอ้ย นักเรียนแหม นักเรียน ป.ใดนี่ ป.ใดนี่ โอ้ เรียน ป.4 แหม โอ้ย
โรงเรียนคุ้มเซิงวิทยาคมจ้ะ
คุ้มเซิงแต่ โอ้ คุ้มเซิง
คุ้มเซิงวิทยาคม
เซิงได้หรือยัง
ฟังเสียงสายลมตอง จากหิมของแถวทง
อันใดๆ ผอ.บ่นี่ ผอ. ผอ. เอาเหล้าโทจักหน่อยนะครับ เดี๋ยว ถือไว้ก่อนเด้อ ถือไว้ก่อน
โอ้ บอกเลยเด้อ
นี่ไหม ผอ. กินได้บ่เหล้าโทน่ะ
ว้าย
เออ ว่า ผอ. โรงเรียนคุ้มเซิง คุ้มเซิง เออ คุ้มเซิงวิทยาคม ได้ละบ่
บ่ทันได้อยู่ บ่มีผู้ใดให้คุ้มแหม เขาเจ้าเห็น เขาเจ้าเห็น เขาเจ้าก็แล่นหนีแล้วเนาะ
โอ้ย คักคักอยู่ คักอยู่ คักอยู่ ฮะ ได้แล้ว โอ้ย เออ
นักเรียนพกนมเด้อมื้อนี้ อันนี้ขวดนมเด้อ
อ่ะ เอาแพงเรียนยังไง แพงเรียนนะ ฮะ นักเรียน นักเรียน เออ เหล้าโท เหล้าโท บ่หลาย โอ้ย นักเรียนรุ่นนี้คอแข็งอยู่ เออ เออ อ่ะ เอาทั้งหมดนะ ไปแพงทั้งหมดนะ เอา เออ
เจ้าบ่เคยนั่งเลย
เอา นักเรียน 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 เอาจักหน่อยนะ วาย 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 มันเป็นวาย โอ้ย ฮะ โอ้ย บ่มี บ่มี แยก เออ วาย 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 บ่ตีดอก จ้า แก้การกินอะไร ไหนจ้อย จ้อยกินหยัง เออ อีหล่ากินและบ่ จ้าและบ่ จ้าหรือยัง ฮะ เออ อีหล่ากินซะ อีหล่ากินซะ บ่ พ่อบ่กินดอก ไปให้จ้อยไปป้อนแก้วไป ป้อนแก้วเด้อ จุดบั้งไฟพี่น้อง บั้งไฟ
ครับ เตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับผม สายธงสายไฟนะครับ จะได้พร้อมเลยนะครับ เราจะไม่ได้เสียเวลานะครับ กรรมการเราถ้าพร้อมยกธงเขียวด้วยนะครับ สิ่งทุกอย่าง กรรมการเฮาพร้อมยังครับผม กรรมการพร้อมยังครับ
สีฟ้า
ถ้าพร้อมยกธงเขียวด้วยนะครับ กรรมการพร้อมถูกต้อง โอเคครับ ผมจะนับนะครับ สาม สอง หนึ่ง ขอให้ท่านโชคดีครับผม แรมจันทร์แรมใจหนึ่งครับ ขึ้นไปแล้วครับ โอ้ สวยงามมาก ช่วยๆ กันดูนะครับ ช่วยๆ กันดูนะครับ ช่วยกันดู โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง สวย สวยมากเลย สวยมาก สวยมาก เกี่ยวไปลูก ไปเลย ไปลูกหลานเด้อ ไปหาหน้าไปถ่าพี่ ไปหาเหี้ยถ่าอ้าย ไปไป ไปไป โอ้ย ไปเฮ็ดกับไฟไปกินดีแท้ พุ่นน่ะ ปาด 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 โอ้ พุ่น ไปลูก ไป ไปลูก ไป ไป ไปลูก ไป ไปเรื่อยๆ ไป โอ้ย แรมจันทร์แรมใจเจ้าเอ้ย เจ้าคือสิไปสูงแท้ ไปไกลแท้ พอสิแนมบ่เห็น ปาดติโท เบิ่งกันพี่น้องเด้อ กรรมการทุกคนเห็นบ่พุ่น เพิ่นเกี่ยว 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 เกี่ยวขึ้นไปพุ่น โอ้ย สุดยอด สุดยอด แรมจันทร์แรมใจเราขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว เอาเบิ่งซอยกันพี่น้อง ผู้ใดสายตาดีๆ เบิ่งซอยกันนะพี่น้องเด้อ เบิ่งซอยกัน ผู้ใดสายตาดีๆ โอ้ พุ้นละครับ ไปทางบ้านดอยอีสานนิดนึงครับผม ดูซอยกันครับ ไปทางบ้านดอยอีสานนะครับผม ไปถึงไฟเอาเด้อ ไปทางบ้านดอยอีสานนิดๆ ครับผม เบิ่งซอยกัน ผู้ใดสายตาดีๆ เบิ่งซอยกัน เบิ่งนะครับเด้อ เบิ่งซอยกันครับ เบิ่งกัน ฮอดไสก็บอกกรรมการนะครับ บอกกรรมการเพิ่นว่าได้เท่าใดเท่าใดบอกแน่ แต่ผมนี่ได้แค่ประกาศได้แค่บอกครับ เพราะว่าตอนนี้ผมสายตาบ่ดีแล้วครับผม เพราะว่ากรรมการที่เว้าอยู่นี่เนี่ย มันสีแต่น้อยหลาย สายตาบ่ค่อยดีแหม ครับผม กรรมการสายตากล้องเฮาเด้อ เบิ่งให้ยุติธรรม เฉพาะบุญบ้านเฮา บุญบั้งไฟบ้านเฮา ให้ยุติธรรมทุกสิ่งทุกอย่าง 213 ครับผม ครับ 213 ครับ ออกมาแล้วครับ เวลาแล้วครับ เทพบุตรบินสูงเพิ่นว่าซั่น กรรมการเราเตรียมพร้อมเลยนะครับ กรรมการจับเวลา หรือว่ากรรมการหน้าเวที หรือว่าคนจะจุดบั้งไฟนะครับ อยู่ที่รถไถ สายไฟเราให้พร้อมนะครับ ตอนนี้กรรมการพร้อมยังครับผม
อ้าว
พร้อมแล้วครับ ผมจะนับนะครับผม สาม สอง หนึ่ง ขอให้ท่านโชคดีครับผม โอ้ สวยงามแล้วครับท่าน สวยงามครับ สวยงามแล้ว ป๊าดจิโต เอาไปแล้วครับ โอ้ย นี่แหละครับบั้งไฟ เฮ็ดให้มันได้จังซี่ เฮ็ดมันได้จังซี่บั้งไฟ โอ้ย จังซี่เนี่ยมันจะคือคนสีกันเฮ็ดบั้งไฟนั่นน่ะ นี่ล่ะคนสีกันมันเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง คือกันกับบั้งไฟขึ้นนี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดบั้งไฟให้มันได้จังซี่ มันจะคือคนสีกันแหม โอ้ย มาขึ้นดีขึ้นงามแท้ มันจังซี่แหม มันจังมีแฮงเนาะ เทพบุตรบินสูงครับ เทพบุตรบินสูงครับ โอ้ย มันคือคักแท้พี่น้อง ปาด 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 สมชื่อเทพบุตรบินสูงเพิ่นว่าซั่น ครับผม เวลามาครับผม เวลาทางการนะครับ 120 ครับ เทพบุตรบินสูงครับผม อีคำหลวง 2 ครับ อยู่เวทีที่ 1 ครับ ตอนนี้ขึ้นสู่เวทีนะครับ อีคำหลวงครับ อีคำหลวงเป็นจังได๋เนาะ ข้อยบ่ลวงหรอกเพิ่นว่า แต่ว่างานใดงานนั้นเจอกันทุกงานเพิ่นว่าซั่น อีคำหลวง ชื่อเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าเนาะ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้องเอ้ย บั้งไฟบุญบ้านเฮา บุญเบิกบาน หน้าฮ้านพ้อกันเด้อ บุญบั้งไฟหน้าฮ้าน บุญบั้งไฟอันบ้านปาง โอ้ย ร่วงอะ ย้อนแม่เฒ่าเลยผ้าร่วง จ้อง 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 โอ้ย หางเคียงเต้นเข้าใกล้เห็นเนาะ หางเคียง เอาเต้นเข้าไป เต้นเข้าไป หางเคียงเต้นเข้าไปใกล้ๆ เข้าข้างหลังเลย เดินกัน
เออ
จะไปหาเธอจนได้ เป็นใจก็จะไปหา ทะเลจะไกลสุดตา สุดฟ้าพี่ก็ยังหวัง เถิดหน้าน้องจ้าอย่าชัง รักนางที่หวังกอดน้อง ลองทับทะเลที่น้ำ
มาพี่น้องมา บุญบั้งไฟบ้านบ่อน้อยมื้อนี้นะ มื้อจุดบั้งไฟมื้อนี้นะ
พร้อมลูก ครับ ครับ กรรมการพร้อม กรรมการพร้อมยังครับ ธงเขียวขึ้นครับ หน้าได้สาย พร้อมยัง พร้อมยกธงเขียวนะครับ ผมนับให้นะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปนะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับผม ไปครับผม ไปแล้วครับ โอ้ย อีกแล้วครับ อีกแล้วครับท่าน อีกแล้วครับท่าน ขึ้นสวยงามเลยครับ อีกแล้วครับท่าน มาอีกแล้วครับ อีกคำดวงสอง สวยงามมาก โอ้ย ถ้าเป็นจังซี่ปีหน้าเฮ็ดห้ากระบอกครับพี่น้อง ถ้าขึ้นดีปานนี้ ปีหน้าเฮ็ดห้ากระบอกเลยพี่น้อง ขึ้นดีปานนี้แหม เอาเบิ่งเด้อกรรมการเด้อ เบิ่งซอยกันเด้อ แยกรางถูกต้อง
คืนไหนเดือนหงายเต็มดวง พี่จะพาน้องควงร้องกล่อมบทเพลง แม้พี่ไม่มีรถยนต์ พี่จะพาหน้ามนต์นั่งหลับคุยเพลินเพลง ถึงคราวหน้าเก็บเกี่ยวรวง จะขอควงเกี่ยวเกี่ยวแขนน้องเอ้ย รักพี่ไม่มีเสื่อมคลาย ขอน้องจงเชื่อใจพี่เถิดอย่าเกรง รักของพี่ไม่มีหลอดลอก รักของพี่ไม่มีหลอดลอก ไม่เหมือนคนบางกอกที่ชอบรถเก๋ง
กรรมการเขาเห็นไหมตอนนี้ ครับ ตอนนี้บั้งไฟนะครับ อีคำหลวง 2 ขึ้นคักขึ้นแน่ กรรมการ โอ้ เบาดีเพิ่นว่าซั่น ป๊าด พุ้นล่ะ ไปทางบ้านไอ้หลวงเฮาพุ้นล่ะ ทางบ้านไอ้หลวง เบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง ผู้ใดสายตาดีๆ เบิ่งซอยกัน เห็นหม่องใดก็ซี้ให้กันเบิ่ง เบิ่งซอยกัน เบิ่งซอยกันพี่น้อง ป๊าด ติโต ป๊าด ติโต เอ้า ขึ้นฮอดไส ลงฮอดไส เบิ่งซอยกันพี่น้อง ป๊าดโธ่ บั้งไฟบ้านเฮาปีนี้ก็ขึ้นดีนะครับ บั้งไฟบ้านเฮาขึ้นดีแท้
ขึ้นดีงามแท้ปีนี้ ไม่จริงไม่แน่เสมอ คนสวยล่อใจ ผู้ชายก็มา ฉันคนเธอ
204
เมื่อมีเสน่ห์มาเกาะที่กลางดวงใจ ถึงตัวพี่จะอยู่ไกล แต่ยังคิดถึงใบสาง จะอยู่อีสาน แต่ตัวพี่นั้นก็อยู่ภาคกลาง คงจะไม่มีเธอ จะได้พบนางมาเมตตา กลัวเพียงเธอจะเสียแม่ตาหวาน ของที่เงินเป็นแล้ว จะเอาอะไรยอมตาย กลัวหล่นเงินตราไม่สนที่ว่าเสียดาย อย่าเป็นคนใจง่าย อย่าลืมตายตัว มองหน้าเป็นหนึ่งมายอดตำลึงชุมแพ มาเจอน้อง พวกผู้ชายกะลอน
บั้งไฟนะครับ บั้งไฟขึ้นสู่เวทีตอนนี้บอกเลยครับ บอกกรรมการนะครับผม ชื่อหยังครับ
ชื่อหยังเนาะบั้งนี่เนาะ
บั้งไฟครับ บั้งไฟที่จุดอยู่ตอนนี้ กำลังขึ้นเวทีตอนนี้ครับผม บอกชื่อผมแน่ครับ เคียงเสียงครับผม ขอเบาเสียงหน่อยครับผม บั้งไฟนะครับเด้อ บั้งไฟกำลังขึ้นฮ้านตอนนี้ บอกชื่อผมหน่อยครับ ชื่อหยัง ธงเขียวขึ้นนะครับพี่น้อง
ที่เหลือลอยฟ้า
ดูช่วยกันนะครับ จับเวลาช่วยกันนะครับ ผมจะนับนะครับผม กรรมการพร้อมนะครับ อ๋อ ยังไม่พร้อมครับ ยังไม่พร้อม พร้อมนะครับ โอเค สาม สอง หนึ่ง อีก ไปแล้วครับ อินทรีลอยฟ้าไปแล้วครับ ไปเลยล่ะ ไป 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 อินทรีลอยฟ้าสมชื่อบ่น้อ อินทรีลอยฟ้าเฮาสิลอยอยู่หม่องไหนเนาะบาดนี้ ไปทาง เอายาวเลยครับ ยาวเลย ยิงยาวครับ ยิงยาว ยิงยาวแล้วโค้งขึ้นไปลูก โค้งไป โค้งไป โค้งไปลูก โค้งขึ้นลูก โค้งไป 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 ปาดติโต โต โต จังซี่แหม มันคือคนสีกันเฮ็ดบั้งไฟก็ได้เนาะ พี่น้องเอ๋ย
กรรมการ กรรมการ เอา คือบ่มีเสียง ไมค์ไปไสล่ะ
เครื่องเสียงดับไง
เครื่องเสียงดับ โอ้
เครื่องเสียงตัวนั้นฮ้าง
สายไฟมันบ่ส่งเลย
เหลือจักบั้งเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือหกบั้ง เหลือหกบั้ง
เหลือหกบั้ง ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว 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 เหลือหกบั้ง